สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมขอยินดีต้อนรับเข้าสู่วันจันทร์ที่ 20 มิถุนายนนะครับผมก็สำหรับท่านใดที่พลาดการไลฟ์สดของเราเมื่อคืนวันอาทิตย์นะครับเดี๋ยวเช้าวันนี้ผมจะรีบมาอัปเดตให้ทราบอีกทีนะเพราะวันนี้มีทั้งข่าวดีแล้วก็มีทั้งข่าวร้ายเหมือนกันนะครับในส่วนของราคาสินค้านะครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมขอไปเริ่มต้นจากที่ข่าวดีก่อนเลยนะครับผมว่า วันนี้นะครับผมเช้าวันนี้นะฮะวันที่ 20 เนาะราคาตัวเศษเหล็กหนานะครับผมมีการปรับราคาขึ้นนะครับวันนี้เศษเหล็กหนานะครับจะเริ่มต้นซื้อตั้งแต่ที่กิโลกรัมละ 11.50 บาทนะครับผมจนถึงที่กิโลกรัมละ 13.50 บาทแล้วนะครับผมสำหรับตัวเหล็กหนาเนาะลำดับต่อมานะครับผมพวกเหล็กบางนะครับเช่นพวกหม้อหุงข้าวแบบนี้นะครับผมหรือจะเป็นพวก ไมโครเวฟกาต้มน้ำร้อนนะครับเป็นพวกเหล็กตะแกรงพัดลมนะครับวันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ 8 บาทแล้วนะครับผม ราคาพวกตระกูลโลหะเนี่ยปรับขึ้นทั้งหมดเลยนะครับผมเนาะอลูมิเนียมติดเหล็กนะครับก็คือเป็นอลูมิเนียมเครื่องที่ยังไม่ได้แกะเหล็กออกมาเนาะวันนี้หน้าร้านเนี่ยก็จะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ 13 บาทนะครับผมกิโลกรัมละ 13 บาทนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขอพามาดูในส่วนของกระดาษสักนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้เนาะ สำหรับวันนี้นะครับต้องรีบแจ้งให้ทราบก่อนว่ากระดาษขาวดำนะครับผมกระดาษ A4 สีขาวแบบนี้นะครับผมที่พิมพ์ด้วยหมึกสีดำนะครับวันนี้ราคาปรับลงมาเป็น 6.50 บาทแล้วนะครับวันนี้วันเดียวนะครับผมราคากระดาษขาวดำมีการปรับลงมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากติดตามในเรื่องของราคาใกล้ชิดด้วยนะครับสำหรับในส่วนของกระดาษเนาะย้ำอีกทีหนึ่งขาวดำนะครับอยู่ 6.50 บาทนะครับต่อมาถ้าเป็นพวกกระดาษย่อยอย่างนี้หรือเป็นพวกกระดาษ สีแบบนี้นะครับวันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ 2.70 บาทนะครับเมื่อเช้าที่มีลูกค้าโทรเข้ามาถามนะว่ากระดาษ A4 ถ้าเกิดพิมพ์สีนะครับผมกระดาษ A4 สีขาวถ้าเกิดพิมพ์สีขายเป็นอะไรคำตอบก็คือถ้าเกิดเป็น A4 และพิมพ์สีแบบนี้นะครับจะขายเป็นราคากระดาษรวมสีนะครับผมเนาะวันนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ 2.70 บาทนะครับผม 2.70 บาทนะครับ พลาสติกนะครับผมเช้าวันนี้นะครับพวกพลาสติกรวมนะครับยังอยู่ที่กิโลกรัมละ 7 บาทอยู่นะครับผมพลาสติกผมฝากติดตามด้วยเนาะในสัปดาห์นี้ว่าราคาจะมีการปรับเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับผมเนาะพลาสติกรวมอยู่ที่กิโลกรัมละ 7 บาทนะฮะ มาในฝั่งนี้กันบ้างนะครับผมนะก็จะมีฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกอลูมิเนียมบางแบบนี้นะครับผมวันนี้สำหรับพวกอลูมิเนียมบางนะครับจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ 40 บาทนะครับ40 บาทสำหรับพวกอลูมิเนียมบางแบบนี้เนาะเนียมบางคืออะไรบ้างไอ้พวกที่แกะออกมาจากอันนี้เป็นพวกแผ่นหม้อหุงข้าวอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือเป็นพวกอลูมิเนียมบางต่างๆจะอยู่ที่40 บาทนะครับผมแล้วก็พวกอลูมิเนียมกระป๋องนะครับก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ 43 บาทนะครับผมสำหรับเปิดสัปดาห์มานี่เนาะต่อมาถ้าเกิดเป็นพวกทองแดงเส้นฝอยแบบนี้นะครับผมทองแดงเส้นฝอยที่แกะมาจากมอเตอร์ต่างๆนะครับวันนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ240นะครับสำหรับทองแดงเนาะส่วนถ้าเกิดเป็นพวกอลูมิเนียมหนาแบบนี้นะครับก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ42นะครับผมกิโลกรัมละ42นะครับอันนี้จะเป็นพวกตระกูลอลูมิเนียมฉากอลูมิเนียมฉากนะครับวันจันทร์เปิดมานะครับผมยังอยู่ที่กิโลกรัมละ55 บาทอยู่นะครับ55 บาทนะครับสำหรับพวกอลูมิเนียมฉากต่างๆแบบนี้นะครับผมเนาะ แล้วก็วันนี้นะครับเพชรใสนะครับผมราคานะครับในวันนี้เนาะยังอยู่ที่กิโลกรัมละ 11 บาท ยังไม่เปลี่ยนแปลงใดๆนะครับผมสำหรับตัวเพชรใสตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะคอยหมั่นเช็คให้ว่าราคาสัปดาห์นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับย้ำอีกทีนึงว่าเพชรใสนะครับไม่ต้องเปิดฝาไม่ต้องกรีดฉลากนะครับผมก็สามารถที่จะบีบมาขายได้เลยนะครับ อย่างเช่นในถุงนี้ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้เห็นไหมเขาจะบีบมาอย่างนี้นะครับผมเขาจะมีการบีบขวดเข้ามาอย่างนี้นะฮะบีบเพื่อให้มันบรรจุได้มากขึ้นอย่างนี้เนาะก็เพชรใสนะครับขายได้ตามปกตินะครับ11 บาทนะครับสำหรับตัวเพชรสกรีนนะครับผมก็ยังซื้ออยู่นะครับผมจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ1 บาทสำหรับพวกเพชรสกรีนเนาะเพชรสกรีนคือเพชรแบบนี้คือเพชรใสนะครับผมที่มีการสกรีนหมึกลงไปบนขวดนะครับผมแบบนี้เนาะจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ1 บาทนะครับผมกิโลกรัมละ1 บาทเนาะและที่มีลูกค้าถามเข้ามาว่าสำหรับพวกเพชรสีนั้นยังรับซื้ออยู่ไหมนะครับเพชรสีตอนนี้รับซื้อเฉพาะตระกูลเพชรเขียวนะครับผมที่ยังรับซื้ออยู่นะฮะจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ50 สตางค์นะครับแล้วก็สำหรับในส่วนของตัวน้ำมันพืชเก่าหลังจากที่ทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วนะครับผมจะพูดเหมือนเดิมซ้ำๆว่าให้กรองตะกอนเศษอาหารนะครับกรองตะกอนอย่าให้มีน้ำผสมอย่าให้น้ำมันพืชเป็นไขนะครับจากนั้นให้ทำการกรอกใส่ปี๊บมาให้เต็มปี๊บได้เลยนะครับผมปี๊บหนึ่งนะครับน้ำหนักรวมปี๊บนะครับจะอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า18 กิโลกรัมนะครับหน้าร้านรับซื้อน้ำมันพืชเต็มปี๊บพร้อมปี๊บอยู่ที่ปี๊บละ620 บาทนะครับ620 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีปี๊บก็สามารถใส่ถุงใส่แกลลอนใส่อะไรมาขายก็ได้จะอยู่ที่กิโลกรัมละ34 บาทสำหรับน้ำมันพืชนะครับผมเนาะ กระป๋องเหล็กวันนี้นะครับราคาปรับขึ้นมาด้วยนะกระป๋องเหล็กปรับขึ้นมาเป็น4 บาทนะครับผมกระป๋องเหล็กกระป๋องกาแฟเบอร์ดี้แบบนี้ปรับขึ้นมาเป็น4 บาททั้งหมดเลยนะครับและอย่าลืมว่าตรงบริเวณห่วงกระป๋องนะครับอย่าลืมที่จะแกะแยกออกมานะครับผมเนาะแกะแยกห่วงกระป๋องออกมาจะได้กิโลกรัมละ25 บาท25 บาทนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในโซนของพวกแบบว่ากระดาษแข็งนะครับผมนะกระดาษแข็งวันนี้นะครับ4.80 บาทเท่าเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับผมวันนี้ที่มีเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นพวกตระกูลกระดาษย่อยกระดาษเล่มนะครับผมย้ำอีกทีนะกระดาษย่อยเล่มรวมสีนะครับปรับราคาลงไปเป็น2.70 บาทนะครับผมส่วนพวกกระดาษขาวดำนะครับปรับไปเป็น6.50 บาทขาวดำลงวันเดียว50 ตังค์ ลงดื้อๆเลยแต่ว่าเราคาดการณ์กันไว้อยู่แล้วว่าขาวดำเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคากระดาษย่อยเล่มรวมสีลงเนี่ยส่วนใหญ่ขาวดำจะวิ่งลงตามแต่ถ้าย่อยเล่มรวมสีปรับขึ้นกระดาษขาวดำก็จะวิ่งขึ้นตามนะครับผมเนาะอันนี้เป็นปกติของตัว ราคาของเขาเนาะในเรื่องของวิถีการขึ้นลงของกราฟของราคาของเขานะครับผมนะ สำหรับพวกตระกูล PVC นะครับก็ยังรับซื้อได้ตามปกตินะครับผมก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ4 บาทนะครับผม4 บาทสำหรับพวกตระกูล PVC สีฟ้าเนาะ PVC ไม่ต้องแยกข้อต่อก็ได้สำหรับร้านเราเนาะแต่ผมต้องบอกก่อนว่าโดยพื้นฐานทั่วไปแล้วเนี่ยเวลาขาย PVC นะครับผมจะต้องทำการตัดข้อต่อกับตัดท่อตรงมานี่ถ้าเกิดสเปคร้านทั่วไปนะสเปคร้านทั่วไปเนาะแต่สำหรับร้านเรานี่คือสามารถขายรวมกันได้นะครับแต่เราก็ยอมรับว่า ถ้าบางร้านที่เขาให้ตัดท่อตรงกับตัดข้อต่อเนี่ยส่วนใหญ่ท่อนตรงจะราคาสูงกว่าข้อต่อนะแต่ของผมคือผมเกลี่ยราคาให้แล้วก็คือไม่ต้องตัดเดี๋ยวผมมาตัดเองนะครับผมเนาะอันนี้ก็จะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ4 บาทนะครับ ส่วนตระกูลแบตเตอรี่ต่างๆนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คให้ละเอียดก่อนเพราะแบตเตอรี่เนี่ยแนวโน้มเนี่ย ไม่ค่อยดี มีแนวโน้มที่อาจจะลงได้นะครับผมแล้วก็ต้องฝากติดตามด้วยนะฮะ แล้วก็วันนี้ถุง big bag เข้าแล้วนะครับผมตอนนี้ big bag มีอยู่ประมาณเท่าไหร่แม่นุ๊กได้ประมาณสัก100เข้ามาคันหนึ่งก็น่าจะมีประมาณสัก100กว่าใบอะไรนะ100 150ใบนะครับผมก็ ถ้าจะใช้มาจัดไปได้เลยนะครับผมนะฮะ โดยภาพรวมราคาของวันนี้ก็ถือว่าขึ้นลงในเกณฑ์ที่ใช้ได้ถือว่าสวยงามมากเนาะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆของวันจันทร์ที่ 20 นะครับผมเนาะก็รีบถ่ายอัปเดตราคาให้ก่อนนะครับผมเนาะพอดีวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณภรรยามาถือกล้องให้นะครับผมนะฮะก็ให้เดินไปเรื่อยๆให้เขาเดินไปเรื่อยๆนะฝากติดตามในทุกช่องทางของเราด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ใน YouTube สามารถที่จะพิมพ์เหมือนกันได้เลยว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลภาษาไทยนะครับใน YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้เวลามีคอนเทนต์ใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันเนาะส่วนใน Facebook อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจเอาไว้นะครับแล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้กันเนาะ แล้วก็ฝากนิดนึงว่าบริษัทเราจะมีวันหยุดพิเศษนะครับเดือนกรกฎาคมนะครับผมจะหยุดวันที่ 13 กับ 14 มกราคมนะครับผม13 กับ 14 กรกฎาคมขอโทษเป็นวันอาสาฬกับวันเข้าพรรษานะครับจะหยุด 2 วันเดือนหน้านะแต่เดือนนี้ก็เปิดทำการตามปกติไม่ได้มีอะไรนะครับแล้วก็สำหรับคิวจัดเก็บนะครับผมตอนนี้เป็นไงบ้างแม่นุก ได้เลยนะครับก็สามารถที่จะนัดล่วงหน้ามาได้เลยนะครับ add ไลน์ผมมาเป็น ID Line ที่ @cwrecycle นะครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นเนาะลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดน้องๆทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่นะครับผมเนาะปกติแล้ว add ไลน์มาก็ภรรยาผมเขาจะเป็นคนตอบไลน์ให้นะครับคุณสามารถคุยกับเขาได้เลยในเรื่องของการจัดสรรคิวรถนะไม่มีปัญหาโอเคถ้างั้นเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อๆไปขอบคุณครับ